การประเมินสัมฤทธิ์ผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ นายนิพนธ์อาจนิยม ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วน วางแผน ตรวจสอบ มีการดำเนินการวางแผนร่วมกับฝ่ายบริหารงานวิชาการ จัดทำและพัฒนา ร่วมจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนท่าศาลาประชานุสรณ์ ประสานงานและนำไปใช้ มีการประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรปฏิบัติหน้าที่สอน โดยมีชั่วโมงสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก พัฒนากระบวนการเรียนรู้ มีการนิเทศกระบวนการเรียนรู้ ร่วมกับคณะครูภายในโรงเรียนอยู่เป็นประจำ วัดและประเมินผล มีการวัดและประเมินผลการปฏิบัติการสอน โดยวิธีการต่างๆ อย่างหลากหลาย หนึ่งจุดสาม ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา พัฒนาสื่อนวัตกรรม ริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด การใช้สื่อนวัตกรรม ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ ติดตามประเมินผลการใช้สื่อ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง หนึ่งจุดสี่ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน นิเทศการสอน จัดให้มีการนิเทศการสอนทุกภาคเรียน และนิเทศคณะครูครบทุกคน ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ครูจัดการประเมินผลที่หลากหลาย กำกับ ติดตาม การประเมินผลอยู่เสมอ ส่งเสริมกระบวนการ พี แอล ซี กำหนดชั่วโมง พี แอล ซี ให้คณะครูทุกคนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ หนึ่งจุดห้า ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา จัดทำวิจัยภายในห้องเรียน คณะครูจะทำวิจัยในห้องเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ศึกษา วิเคราะห์ แก้ปัญหา นำปัญหาภายในห้องเรียนมาผ่านกระบวนการวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หนึ่งจุดหก จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา วิสัยทัศน์และพันธกิจ มีเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน ติดตามตรวจสอบความก้าวหน้าของการปฏิบัติงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา การจัดระบบและโครงสร้าง การวางแผนและการดำเนินงานตามแผน องค์ประกอบที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ ดูแลกำกับติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของครู บุคลากร และผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ เสริมสร้างความสามัคคีและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรทั้งในโรงเรียนและในชุมชน สองจุดสอง บริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ สองจุดสาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู เน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ทักษะการใช้เทคโนโลยี สองจุดสี่ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สองจุดห้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาค หนึ่ง จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง พัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาค โดยการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนด้อยโอกาส สองจุดหก ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ และเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา องค์ประกอบที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง กำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู ผู้ปกครอง ชุมชน หนึ่ง ประชุมแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ครู และผู้ปกครอง สอง จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สามจุดสอง นำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ไปปฏิบัติให้บรรลุวัตถุประสงค์ หนึ่ง พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและปลอดภัย สอง ส่งเสริมและประสานความร่วมมือกับชุมชน ภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน สามจุดสาม สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต สามจุดสี่ สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม ในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย โดยมีการให้บริการแก่หน่วยงานต่างๆ ที่ขอความอนุเคราะห์เข้ามาใช้สถานที่ในสถานศึกษา และมีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการศึกษา เพิ่มพูนความรู้ให้แก่ผู้เรียน อีกทั้งร่วมบำเพ็ญประโยชน์กับชุมชน และพัฒนานวัตกรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา นำผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการบริหารให้สูงขึ้น ห้าจุดสอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ห้าจุดสาม นำความรู้ความสามารถที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการพัฒนาการบริหาร ห้าจุดสี่ สร้างและสนับสนุนชุมชนทางวิชาชีพ โรงเรียนท่าศาลาประชานุสรณ์ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมรับชมรับฟังการนำเสนอการปฏิบัติงานของท่านผู้อำนวยการนิพนธ์อาจนิยม ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าศาลาประชานุสรณ์ในครั้งนี้ขอขอบคุณครับ